เยธัมมาเหตุปัพพวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ วันนี้ช่องของเราก็จะพาไปดูเรื่องปลาหมึกช็อตนะครับ หรือ Bangkok Squid Shot นะครับ ที่กำลังเป็นการฆ่าสัตว์แบบใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ปัญหาของกันก็คือว่าอันที่หนึ่งนะครับ มันเป็นการทรมานสัตว์ หรือว่าทารุณกรรมสัตว์จริงไหม อันที่สองคือ บาปหรือเปล่า บาปมากไหม แล้ววิธีจะคิดว่ามันเป็นบาปหรือไม่เป็นบาปเนี่ย คิดกันยังไงนะครับ ตามหลักธรรมของศาสนาพุทธ และอันที่สามคือ ผิดหลักสุขอนามัยหรือเปล่า มีเชื้อโรคทำให้เราเจ็บป่วยได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคำตอบจากช่อง CLICKธรรมกันนะครับ ก็ขออนุญาตใช้ภาพของสื่อและพระท่านต่างๆ ที่ได้นำมาเพื่อทำให้ผู้ที่รับชมได้เข้าใจในธรรมะนะครับ คือทำความรู้จักปลาหมึกกันก่อนนะครับ ปลาหมึกเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ แต่ว่าก็มีระบบประสาทเช่นเดียวกับมนุษย์นะครับ ดังรูปภาพ ครับจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับทำให้เราทราบว่า ปลาหมึกเนี่ยมีเส้นประสาทรับความรู้สึกนะครับ แล้วก็มีตาที่รับภาพเข้าสู่สมองนะครับ สมองปลาหมึกนี่ก็สั่งงานได้ก็คล้ายๆมนุษย์นะครับสั่งให้ร่างกายทำงานได้นะครับอย่างเช่นพ่นเจ็ต ดูดน้ำเข้าไปนะครับแล้วพ่นเจ็ตเพื่อหนีภัยนะครับหรือว่าพ่นหมึกพรางตัวหรือเพื่อหนีศัตรูนะครับ ปลาหมึกนี่จะมีลักษณะมี8แขนแล้วครับแล้วก็มีหนวดหลักยาวๆอีก2คู่ที่ใช้จับอาหารกินนะครับแล้วก็ใช้แขนทั้ง8เนี่ยช่วยประคองอาหารนะครับ ตัวร่างกายก็สั่งการให้ผิว เปลี่ยนสีได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมนุษย์เราเอามนุษย์เราเนี่ยไปแช่น้ำพริกน้ำส้มแบบปลาหมึกนะครับก็ย่อมจะมีความรู้สึกแบบเดียวกับปลาหมึกนะครับเพราะปลาหมึกก็มีเส้นประสาทรับความรู้สึกเหมือนคนนะครับ <coughs> ดังนั้นในคำถามแรกที่ถามว่า เป็นการทารุณและทรมานสัตว์ไหมนะครับ เป็นการทารุณและทรมานสัตว์ทางวิทยาศาสตร์แน่นอนนะครับ เพราะจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ รับทราบกันเมื่อสักครู่นะครับก็ ทำให้ทราบได้ว่าปลาหมึกก็รู้สึกนะครับ ทรมานและถูกทารุณครับ ต่อมาก็เป็นคำถามที่2นะครับว่า บาปไหมนะครับ ก็ดูหลักธรรมในศาสนานะครับไม่ใช่มานั่งคิดเอาเองนะครับ หลักธรรมในศาสนาเนี่ยมีหลายหลักธรรมที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะต้องนำมาคิดนะครับอย่างเช่น ในพระไตรปิฎกทีฆนิกายศรีคารวะ พมชาลสูตรนะครับ พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนว่านะครับปานาติปาตังปหายะคือให้ละการทำให้ชีวิตสัตว์อื่นตกไปนะครับ เช่นก็คือการฆ่านั่นเองอย่าไปฆ่าสัตว์อื่นจริงๆแม้แต่ฆ่าตัวเองทุกท่านก็ทราบว่ามันบาปนะครับ เจตนาฆ่าอันเป็นเหตุ ยังพยายามตัดรอนชีวิตตินทรีย์อันนี้เป็นศัพท์ทางพุทธนะครับคือเอาทั้งร่างกายและทวาร หรือว่าวจีทวารทางใดทางหนึ่งนะครับจากหลักในจาก พมัชฌาลสูตรเนี่ยก็ทราบได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจเนี่ยก็ผิดแล้วนะครับอย่างตัวอย่างเช่น พระพุทธเจ้าเนี่ยชาติหนึ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะครับบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระเจ้าในอนาคตเนี่ย ท่านเกิดเป็นลูกชาวประมงนะครับอาศัยอยู่ในหมู่บ้านของชาวประมงก็เห็นชาวประมงฆ่าปลาทุกวันนะครับ ด้วยความที่เป็นลูกชาวประมงนะครับเห็นทุกวันก็เกิดความสนุกสนานนะครับยิ่งฆ่ามากก็ยิ่งสนุกอะไรได้ปลาเยอะอะไรนะครับ พอมาเกิดในชาติสุดท้ายเนี่ยแม้จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ บาปนั้นก็ยังส่งผลให้พระองค์รู้สึกปวดพระเศียรและปวดหัวปวดศีรษะนะครับ ก็คือว่า แค่ไปอยู่ในเหตุการณ์แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ รู้สึกชอบก็ยังผิดเลยนะครับทีนี้มาดู ว่าถ้าเกิดว่า ในกรณีปลาหมึกช็อตเนี่ย ใครล่ะครับที่จะเป็นคนทำบาปนะครับมันมีประโยค6อยู่นะครับ เดี๋ยวชมภาพ แม่ค้าเขา เป็นผู้ตัดหัวปลาหมึกนะครับ
มีไซส์200 300 380จ้า ตู้นี้เป็นไซส์200ค่ะพี่ เอากลับเป็นตัวสดๆใช่ไหมพี่
พี่เอาไซส์ไหนจ๊ะ หั่นใช่ไหมคะ สดค่ะได้ค่ะ ของพี่ชำระเงินแบบไหนจ๊ะ นี่จ้า พี่เอาไซส์ไหนจ๊ะ หั่นใช่ไหมคะ สดค่ะได้ค่ะ ของพี่ชำระเงินแบบไหนจ๊ะ พี่เอาไซส์ไหนจ๊ะ สด
ครับ จากนี้เรามาดู การที่ปลาหมึก ตายไปโดยที่มนุษย์ได้ทรมานนะครับ โดยการเขียวก็คือคนซื้อครับคราวนี้ไม่ใช่คนขายฆ่าและคนซื้อเป็นคนฆ่านะครับ
ปล่อยให้มันเต้นก่อนเลย
ตัดด้านหัวก่อนนะคะตัดหัวก่อนใช่ไหมคะกับตัวกล
ตัดสดได้เลยได้นะคะ
มันลื่นมาก
ครับ จะเห็นได้ว่า ในประโยคที่ว่า สาหัตถิกประโยคนะครับ เป็นผู้ฆ่าด้วยตนเองไหมนะครับ ในทั้งสองวิดีโอเนี่ยวิดีโอแรกเนี่ยคนขายเนี่ย ถูกสั่งแต่ว่า ก็เป็นคนฆ่านะครับ โดยการเอามีดหั่นนะครับ คนซื้อ ในอีกวิดีโอหนึ่งก็เป็นคนที่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวนะครับ ให้สัตว์ตายนะครับ ก็เป็นคนฆ่าได้ทั้งคู่นะครับ แล้วแต่ว่าทำกรณีไหน ประโยคที่2คืออนัตติกประโยคนะครับ เป็นการสั่งให้คนอื่นฆ่าเนี่ยคนขายเนี่ยเป็นคนที่ถูกสั่งนะ ประโยคที่3คือนิสักคียประโยคนะครับ ประโยคที่ฆ่าด้วยอาวุธที่ซัดไปนะครับ ก็คือเหมือนคนขายเอามีดนี่แหละตัดหัวปลาหมึกนะครับ ออกนะครับ ก็คือนี้ในบางร้านหรือว่าบางกรณีนะครับ คือให้บางคนไม่กล้านะครับ ก็ให้คนขายเขาตัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันที่4คือถาวรประโยคนะครับ ประโยคที่ฆ่าด้วยอุปกรณ์ที่อยู่กับที่ก็คือมีดนี่แหละ นะที่ใช้อยู่ในวิดีโอ อันที่5คือวิชามยประโยคนะครับ เป็นการฆ่าด้วยวิชานะครับมนุษย์ก็ใช้ความรู้ที่เหนือกว่านะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่เหนือกว่านะฆ่ามันนะครับ อิทธิฤทธิมยประโยคนะครับ ประโยคที่ฆ่าด้วยฤทธิ์ก็คือใช้ความเป็นมนุษย์เลยครับ ที่มีร่างกายที่ได้เปรียบนะครับ ทำการฆ่าปลาหมึกนะครับ สรุปว่า จาก การคำถามว่าใครเป็นคนฆ่าเนี่ยก็เป็นทั้งสองคนนะครับ ตามทั้งสองวิดีโอนะครับ ต่อไปก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ในลักษณะต่อไปเนี่ย พอรู้แล้วว่าใครเป็นคนทำ <laughs> เราก็มาดูอีกทีนะครับว่า อ้าวแล้วมันเข้าลักษณะของบาปไหมนะครับ บาปก็มีลักษณะองค์ประกอบให้พิจารณา 5 ประการในทางศาสนาพุทธนะครับ ก็คือ 1 ปาโน คือสัตว์นั้นเรารู้อยู่ไหมว่าเขามีชีวิตอยู่มีลมหายใจนะ ในกรณีทั้ง2วิดีโอนี้ก็รู้นะครับ อันที่2คือปาณสัญญิตา คือเราเป็นคนที่เป็นคนฆ่าเนี่ยทำให้ตายเนี่ยก็รู้ว่าสัตว์มันยังไม่ตาย ใช่ไหมใช่นะครับ คือไม่รู้ก็รู้ทั้งผู้ซื้อผู้ขายนั่นแหละ ประการที่3คือ วัฏกะจิตตังนะครับ มีความจงใจที่จะทำให้ ที่จะฆ่าไหมคือ ฆ่าด้วยความเจตนาให้เสียชีวิตไหม ก็ทั้ง2วิดีโอก็เป็นความตั้งใจที่จะทำให้เสียชีวิตนะครับ อันที่4คือที่เป็นองค์ประกอบของการทำการเป็นบาปนะครับ ก็คือ อุปกาโมก็ใช้ความพยายามนะครับ ก็ใช้ไหมใช้นะครับ ไม่ใช่ว่า นอนอยู่เฉยๆมันตายไปเองนะครับ ก็คือพยายามทำทุกอย่างทั้งทางกายและก็ทางใจนะครับ ที่พยายามตั้งใจหาวิธีมาฆ่ามันนะครับ ทีนี้มันก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกเนาะใช่ไหมในการฆ่าคนที่มีคุณธรรมสูงกว่าก็บาปนะครับ กว่าสัตว์ที่มีคุณธรรมต่ำกว่าก็คือว่า ยังไงก็ตามนะครับการที่การเราไปฆ่ากันในแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะฆ่าอะไรบาปแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะแล้วผลกรรมที่เกิดขึ้นแต่ในแต่ครั้งมันก็ไม่เท่ากันหรอกเพราะว่ามันมีตัวปัจจัยต่างๆย่อยออกไปอีกนะครับครับอย่างเช่น ในกรณีที่เราไปฆ่าชิงทรัพย์ดังรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นของฝ่ายมหายานนะครับก็พยายามเขาก็จะบอก การเปรียบเทียบเหมือนเป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าบุญแต่ละอย่างบาปแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับในการที่เรากระทำลงไปและผลออกมาเท่าไหร่เนี่ยครับ เขาก็จะเขียนเรื่องการฆ่าชิงทรัพย์ในบรรทัดสุดท้ายนะครับ 25,000 บาทก็ไม่ใช่หมายความว่า เราไปฆ่า ชิงทรัพย์1ครั้งจะได้ 25,000 บาทมันยังมีปัจจัยต่างๆนะครับถ้าเป็นสูตรคณิตศาสตร์ก็คือมันมีตัวคูณอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่น สมมติว่าคนที่เราไปฆ่าเนี่ยมันเป็น ผู้ร้ายนะครับ ฆ่าข่มขืนมาแล้วก็จะต้องถูกประหารอะไรเงี้ยเราไปฆ่ามันก็ ตัวคูณมันก็ต่ำใช่ไหมครับอาจจะคูณ1อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็น อริยบุคคลเป็นคนที่เขาบำเพ็ญบารมีหรือว่าเป็นพวกอุบาสกอุบาสิกาที่เขาถือศีล8อยู่เนี่ยนะครับ ไปฆ่าอาจจะคูณ 1,000 10,000 อะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็น 25,000 คูณ 10,000 อะไรขึ้นไปนะครับ หรือว่าเราไปทรมานไหมเนี่ยอย่างกรณีไปทรมานปลาหมึกแต่ทรมานมากไหมนะครับ ถ้าเป็นปลาหมึก ก็ ทรมานในเมื่อกี้ที่คุยกันตอนแรกนะครับก็เป็นการทรมาน จากหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีระบบประสาทอยู่แล้วเหมือนคนนี่นะครับก็รู้สึกนะครับก็ คูณเข้าไปอีกอ้าวทรมานมาอีกคูณไปอีก 10,000 อะไรเงี้ยนะครับ แต่คนที่เขา ฆ่ามาเพื่อทำอาหารไม่ได้ไปทรมานอะไรมันเนี่ยมันก็อาจจะกรรมน้อยนะครับ ต่อไปก็ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ เตนะ มรณังนะครับ สัตว์นั้นก็สิ้นใจไปจากการกระทำ action ตรงนั้นก็คือหมายถึงว่า พอเราทำไปอ่ะมันก็ตายจากเรานะไม่ได้ไปตายจาก คนอื่นเนาะ อย่างในวิดีโอแรกก็ไม่ตายจากคนกินใช่ไหมครับคนที่ขายนั้นก็ต้องรับบาปเป็นบาปขึ้นมาส่วนวิดีโอที่2เนี่ยคนขายก็ไม่ได้บาปนะครับคนกินเป็นคนทำบาปเพราะคนทำให้สัตว์นั้นตายไปด้วยความพยายามของเขานะครับ นะครับมันก็จะ บาปไปของใครก็คนนั้นนะครับคนทำให้สัตว์นั้นสิ้นใจก็เป็นบาป สรุปนะครับในคำถามที่2ก็ตอบว่าบาปนะครับ เพราะว่า การพิจารณาจากหลักธรรมในศาสนาพุทธเนี่ยมีองค์ประกอบครบทั้ง5อย่างเลยนะครับ แล้วก็คำถามที่ว่าใครบาปหรือไม่บาปเนี่ย ในบางกรณีอย่างวิดีโอที่1เนี่ยคนขายก็ครบองค์ประกอบทั้ง5องค์ประกอบนะครับ กรณีที่2เนี่ยคนซื้อก็ครบองค์ประกอบทั้ง5องค์ประกอบนะครับ แล้วแต่ว่า ในแต่ละการกระทำเนี่ยใครจะไปเข้าประโยค6ในพรหมชาลสูตรนะครับว่า คนนี้เป็นคนฆ่านะ คนนั้นเป็นคนฆ่านะครับ แล้วก็ข้อ5ของ ลักษณะของบาปทั้ง5ประการก็คือว่าข้อ5บอกว่าใครสัตว์นั้นสิ้นไปด้วยความพยายามของใครนะครับ สิ้นชีวิตไปก็เป็นคนนั้นนะครับ ในพระไตรปิฎกเล่มที่14 จุลัมมะวิภังคสูตรนะครับ พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ว่านะครับ ในข้อที่582นะครับ เหตุอายุสั้นก็คือการที่เคยทำการปาณาติบาตหรือฆ่าสัตว์อื่นมานั่นแหละนะครับ คือในแต่ละชาติเนี่ยเราฆ่าสัตว์มานับไม่ถ้วนแหละ บาปมันก็ไปตามรออยู่ข้างหน้านับไม่ถ้วนแล้วที่จะส่งผลให้เรา ได้รับผลกรรมหรือว่าไปตกนรกมาก่อนนะครับ ไอ้ผลกรรมที่มารับบนโลกเขาเรียกเศษกรรมนะครับ คือ เหมือนกับมันใช้หนี้ให้กับ เจ้ากรรมนายเวรเฉยๆนะครับ ไม่ใช่การใช้ผลบาปในนรกนะครับ อันนี้การที่เป็นผู้มักทำให้สัตว์ชีวิตล่วงตกไปก็คือชอบฆ่านะครับ เป็นคนโหดเหี้ยมมือเปื้อนเลือดหรือ <laughs> เนี่ยปากเปื้อนหมึกเนี่ยนะครับ หมกมุ่นอยู่ในการประหัตประหารนะครับ ไม่เอ็นดูในสัตว์เหล่ามีชีวิตนะครับ หากตายไปก็เข้าถึงนรกไปรับโทษนะครับ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็เป็นอายุสั้นมารับเศษกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เอาครับ นอกจาก นี้นะครับ ในสัตว์เหล่านี้ ซึ่งเป็นสัตว์น้ำเนี่ยในทะเลเดี๋ยวนี้มันไม่สะอาดแล้วนะครับ มันก็มีสารโลหะหนักปนเปื้อนนะครับ จากพวกอุตสาหกรรมที่ปล่อยน้ำเสียลงทะเล โลหะลงทะเลนะครับ แล้วก็โรคที่มันมากับ สัตว์ทะเลที่มันบางอย่างมันก็ไม่ทำร้ายมนุษย์นะครับ พวกเชื้อโรคมันไม่ได้เป็นปรสิตของมนุษย์ ไม่ได้เป็นเชื้อโรคของมนุษย์ แต่บางอย่างมันก็เป็นเชื้อโรคของมนุษย์ด้วย เช่น แต่เราไปกินสดๆไม่ปรุงสุกเนี่ยเชื้อมันก็ไม่ตาย เช่นวิดีโอพาราฮิโมไลติกัสเนี่ยก็เป็นเชื้อที่ทำให้เรา เกิดอาการได้นะครับ ก็เช่น มันจะมีอยู่ในไม่ใช่ปลาหมึกอย่างเดียวก็ปลาปูม้าหอยกุ้งกั้งปูทะเลปลาครับพวกนี้ปลาหมึกสดนะครับ เราไม่ทำปรุงให้สุกนะครับ ก็จะมีอาการท้องเสียคืออาเจียนปวดท้องรุนแรงก็คือเหมือนพวกอะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอาหารเป็นพิษนะครับอาหารเป็นพิษนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามัน ไม่ได้รับการแก้ไขก็ถึงตายครับ ถ้าเป็นอย่างรุนแรง ทีนี้ก็มีพวกโลหะพิษต่างๆนะครับ ที่ทำให้เกิดโรคร้ายแรง พวกน้ำทะเลเป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ การ ครับ มาสรุปกันดีกว่านะครับว่า ในการตลาดที่เราจะระบายสินค้าที่ขายไม่ออกนะ บางทีการที่ทำด้วยคุณธรรมและสติปัญญาที่ดีกว่านี้นะครับ ดีกว่าที่จะทรมานคิดวิธีมาทรมานสัตว์นะครับ หรือเคี้ยวกินสัตว์น้ำเป็นๆสดๆอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเกาหลีเขาทำนะครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเขาจะมาประเทศเราทำไมถ้าเราเอาจุดนี้เป็นจุดขาย เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเกาหลีมีอาหารทะเลมากกว่าน่ากินกว่านี้อีกนะครับ ในขณะที่เราเป็นเมืองพุทธเนี่ย วัฒนธรรมทางอาหารของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารสุกอยู่แล้วนะครับตั้งแต่อดีตยกเว้นบางอย่างนะ เราสามารถที่จะเลือกกินสุกได้นะครับ อาหารเราก็มีอัตลักษณ์นะครับเป็นสามารถที่จะเป็นจุดที่ ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาหรือว่าอยากกินอาหารแล้วก็มาเที่ยวเมืองไทยได้นะครับ แม้แต่เกาหลีใช่ไหมครับเห็นในปัจจุบันใน ซีรีส์ต่างๆเนี่ยเขาก็โชว์อาหารขึ้นมานะครับเราก็ ทำให้ผู้คนทั่วโลกอยากกินแล้วก็ไปเที่ยวประเทศเขานะครับ ที่จริงเนี่ยอาหารของเราก็คืออาหารไทยเราเนี่ยก็เป็นอาหารที่มีรสชาติดีจากต่างชาติอยากกินอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ปลาหมึกเนี่ยยังไงเราก็ขายได้อยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับ การสร้างความแตกต่างด้วยการที่ไร้คุณธรรมแล้วก็ไร้สติปัญญาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทรมานสัตว์นะครับ จริงๆสัตว์เนี่ยได้รับการคุ้มครองทางวิทยาศาสตร์แล้วนะครับเวลาจะทดลองอะไรเนื่องจากว่า ได้นักวิทยาศาสตร์ก็ทราบอยู่แล้วว่าสัตว์พวกนี้มันมี เส้นประสาทรับความรู้สึกนะครับมีความรู้สึก นั่นคือในโลกที่เป็นโลกที่ เป็นความเป็นจริงในไทยที่เป็นเมืองพุทธเนี่ยเราก็มีอาหารต่างๆอยู่แล้วนะครับที่ สามารถที่ จะทำขายนะครับยังไงก็ไม่พอขายครับ ไม่จำเป็นต้องมาฆ่าทรมานสัตว์ด้วยวิธีนี้นะครับเช่น ยกตัวอย่างปลาหมึกบด อย่างภาพสักครู่ก็คือปลาหมึกสดเห็นไหมครับเราสามารถที่จะขายแล้วก็โชว์วิธีการทำขณะที่ขายได้ด้วย ซึ่งประเทศอื่นก็ไม่มีนะครับ ต่อไปก็เป็น อย่างเช่นปลาหมึกปิ้งนะครับ ก็ขายกันร่ำรวยเลยครับร้านเล็กๆก็บางทีเป็น เหมือนกับเป็นซุ้มเล็กๆก็ยังขายกันได้เป็น คืนหนึ่งเป็นแสนก็มีนะ ครับก็ ผมก็เห็นตามแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเขาก็สั่งปลาหมึกปิ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดมาก็สั่งเบียร์มาอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเครื่องดื่มอย่างอื่นนะโค้กก็เขาก็ กินนะครับมันก็ไม่มีเหลือนะครับอันนี้มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่เราต้องไปทำปลาหมึกช็อตอะไรขึ้นมาแบบประเทศเกาหลีญี่ปุ่นที่อาหารไม่อร่อยนะครับ อีกอย่างก็คือยำปลาหมึกเห็นไหมครับ ซึ่งก็เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของประเทศนะพวกเนี้ย มันเป็นอาหารที่ยังไงก็ขายออกอยู่แล้วครับปลาหมึกนะครับ ไม่เหลือด้วยก็ มีอีกหลายเมนูนะครับก็คือคงไม่เอามาพูดละเขาทุกคนรู้มากกว่าผมอีกผมไม่ใช่นักชิมนะแล้วทีนี้ ก็เป็นที่ชื่นชอบของชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับ อีกทั้งยังเป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัยนะครับคิดค้นกันมาตั้งไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย ไม่สะสมบาปเวรกรรมด้วยนะไม่ต้องทำให้ต่อไปเราจะต้องไปรับโทษในนรกเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรไม่รู้กี่เจ้านะครับ นะก็ขอบิณฑบาตการทรมานชีวิตสัตว์นะครับถ้าไม่จำเป็นนะถ้าจำเป็นค่อยว่ากัน นะครับ จริงๆเราสามารถหาเงินด้วย การขายปลาหมึกนี่แหละยังขายวิธีอื่นได้ดีได้เยอะกว่านี้อีกนะกำไรอ่ะ สำหรับคนที่ยังมีปัญญานะครับมีธรรมอยู่ก็ ลองเปลี่ยนวิธีดูนะครับหรือว่า ลองคิดดูอีกทีนะว่า มันจะเป็นการ แย่งนักท่องเที่ยวระยะยาวกับต่างประเทศได้หรือเปล่านะครับ ผมว่ามันไม่ใช่นะเพราะว่ามันไม่มีอัตลักษณ์อะไรเลยนะครับมันการเลียนแบบประเทศอื่นด้วยซ้ำนะครับเขาก็คงไม่มานะครับถ้าใช้ตัวนี้เป็นตัวจูงใจนะครับ มันขายได้ระยะสั้นๆนะ เอาละครับขอให้ทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับก็ได้คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการครับ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโส ยถา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ติดตามตอนต่อไป